สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอลิสราขาต้น อยู่ชั้นป .2 เลขที่ 10 อยู่โรงเรียนวัดหินแท่นลำภาชี หนูทดลองเรื่องฝางสร้างลาย หนูสนใจเรื่องฝางสร้างลาย เพราะที่โรงเรียน ที่นักเรียนเขา นำไม้ฝาง มาต้มและชงเป็นเครื่องดื่ม หนูสงสัยว่านอกจาก นำมารับประทานแล้ว สามารถนำมาสร้างลวดลายอื่น ๆ ได้หรือไม่ ขั้นตอนวิธีการทำ หนูและคุณครูช่วยกันออกแบบการทดลอง โดยการศึกษาวิธีการทำผ้ามัดย้อมและเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำ นำไม้ฝางที่ได้มาแช่ ไว้เป็นเวลา1 วัน หลังจากนั้นนำไม้ฝาง ที่ได้มาต้มให้เดือดและ กรองเอาตะกอนออกไป 3. มัดผ้าที่ต้องการ ทำเป็นผ้ามัดย้อม เป็นปมให้แน่นหลังจากนั้น นำมาจุ่มน้ำฝาง และแช่ทิ้งไว้1 วัน 4. นำผ้าที่แช่น้ำฝางไว้มาล้างให้สะอาด และตาก ไว้เพื่อให้ผ้าแห้ง 5. บันทึกวิธีการทำ และ ผลที่ได้จากการ ทำผ้ามัด ย้อมจากไม้ฝาง